จริงเหรอวะ แน่นะ คนนี้น่ารักแน่นะเว้ย ได้ งั้นเอา Facebook เข้ามาเลย จะได้มีแฟนสักที หน้าตาก็น้องๆณเดชน์ทำไมไม่มีแฟนก็ไม่รู้เนี่ย สวัสดีครับ ผมเล้งครับ เล้งแปลว่ามังกร นี่ถ้านั่งชิงช้า เกือบโชว์มังกรยักษ์แล้วไม่เล่า หลายคนถามว่าผมเป็นใครมาจากไหน ผมเป็นหนุ่มบุรีรัมย์ครับ เป็นบุตรของคุณพ่อสมภพ และคุณแม่ชัชกรธีระภัทรกิจนะครับ เด็กๆเนี่ยซนเป็นลิงเลยครับ แต่ไม่รู้เพราะเหตุใดโตขึ้นมากลายเป็นคนน่ารัก เรียบร้อย แถมยังหล่อเส้นงงตัวเองเลยครับว่าหล่อขนาดนี้ได้ยังไง อ๋อลืมบอกไป ผมไม่ใช่ลูกคนเดียวนะครับ มีพี่น้องทั้งหมดสี่คน อีกสามคนไม่อยากจะคุยเลยครับ เรียนเก่งกันทั้งนั้น ได้เกียรตินิยมกันหมดทุกคนเลยละครับ <laughs> คือที่บ้านเลี้ยงมาดีอะครับ <laughs> ไม่ได้คุยเท่าไหร่แล้ว พอโตขึ้นมาผมก็ไม่น้อยหน้านะครับ จบที่ม.จันทร์เกษม ตอนจบได้เกียรตินิยม แต่ผมไม่เอาครับ บอกว่าที่บ้านมีเยอะแล้ว เบื่อ ไม่อยากบอกว่าโสดตั้งแต่เด็กเลยละครับ เมื่อเพื่อนแนะนำผู้หญิงคนหนึ่งมาให้ พอได้ Facebook มา ผมก็รีบแอดไปเลยละครับ โชคดีมากที่เธอเป็นคนไม่ยิง มนุษยสัมพันธ์ดี เราสองคนก็เลยแชทคุยกันตั้งแต่วันนั้นเลยละครับ อ๋อ ลืมบอกไป เธอชื่อวิวครับ
ค่ะ ส่วนวิวเป็นสาวขอนแก่นแดนอีสานค่ะ เป็นบุตรของคุณพ่ออนันต์กับคุณแม่จันนรัตน์นะคะ วิวมีพี่น้องทั้งหมดสองคนค่ะ วิวเป็นคนโตเลยนะคะ ตอนเด็กๆอยากจะบอกว่าอ้วนและดำมากๆค่ะ อย่างกับยางมิชลินเลย <laughs> ตั้งแต่เด็กวิวชอบกินมากๆ กินทุกอย่างที่ขวางหน้า ยกเว้นเสาไฟฟ้ากับถังขยะค่ะ โชคดีนะโตมาไม่อ้วนแถมยังสวยอีก พอโตขึ้นก็เรียนเก่งไม่แพ้เล้งเลยนะคะ จบการศึกษาจากวิทยาลัยนานาชาติ มหาวิทยาลัยขอนแก่นสาขาการตลาดระหว่างประเทศ ต้องบอกว่าเป็นบัณฑิตที่สวยที่สุดในรุ่นเลยล่ะค่ะ ไม่ขี้คุยเท่าไหร่เลยนะคะ
สตูดิโอฟันภูมิใจเสนอ เล้งวิว The Comedy Love ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร ช่วงเวลาที่เราสองคนคุยกันต้องบอกเลยนะครับว่าห่างไกลเหลือเกิน ผมนี่เรียนอยู่กรุงเทพ ส่วนวิวเรียนอยู่ขอนแก่น มันเศร้าครับ <laughs> เศร้า เศร้ามาก <laughs> แต่ถึงตัวจะไกล แต่เราสองคนก็ไม่เคยขาดการติดต่อกันเลยครับ แต่แชทอย่างเดียวมันไม่พอ ผมตัดสินใจว่าถึงเวลาต้องคุยอย่างเป็นทางการด้วยการโทรไปหาเธอ ผมกล้าอยู่แล้วไม่เคยปอด ไม่เคยกลัว ผมใจ ผมใจมาก ผม ผมตื่นเต้นทำไมวะ เอาวะ โทรก็โทร จะกลัวทำไมเสียเชิงชาย ไม่กลัวแค่ปาดเหงื่อสองหยด
เฮ้ยเบอร์ใครเนี่ย โรคจิตแน่ๆเลยเฮ้ย ก็น่าคุยดีนะชอบโรคจิต <laughs> ตื่นเต้นดี ฮัลโหล
โรคจิตพูดนะครับเฮ้ยไม่ใช่มังกรยักษ์เอ้ยไม่ใช่เล้งครับเล้งเล้ง
เอ้ยเล้งเล้งเองเหรอ
ใช่เล้งอยากจะชวนวิวออกไปข้างนอกหน่อยนะครับ
จะดีเหรอเรายังไม่เคยเจอกันเลยนะมันเร็วไปไหม เฮ้ ว่าแต่กี่โมงอะ
เงี้ยโอ
เป็นผู้ห้ญิงมันไม่ค่อยเหมาะหรอกว่าแต่กี่โมงอะบอกเร็วๆดิ
ผมช็อกเลยแต่ก็รู้สึกดีและตื่นเต้นมากๆที่จะได้เจอวิวเป็นครั้งแรก เพราะตลอดเวลาที่เราแชทกันเน่ะผมรู้ได้ทันทีเลยว่า เธอนี่แหละครับนางในฝันของผม และเพื่อไม่ให้เธอผิดหวัง เดทแรกจะต้องให้เธอประทับใจสุดๆผมพาเธอไป วัดครับไปวัด ใช่ครับ เราเข้าวัดกัน โชคดีมากๆครับที่วิวเป็นคนธรรมะธรรมโมเหมือนผม เราก็เลยยิ่งเข้ากันได้ดีกันไปใหญ่เลยล่ะครับโอ้โหงานนี้ได้บุญเพียบเลยฮะ และวันที่ผมรอคอยก็มาถึง สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ผมยอมลงทุนบินจากกรุงเทพแวะแคนาดาแล้วไปขอนแก่นเพื่อเตรียมของสิ่งหนึ่งไปให้เธอ
โอ้ยเพลียเพลีย เมื่อคืนฝันว่านอนไม่หลับ
เออพี่ครับพี่
ใครมาเรียกกูพี่ กูลูกคนเดียวไม่มีน้องมีพี่
เรียกตามมารยาทนะพี่ครับคือว่าผม
ไม่ต้องพูดเลยมองตาก็รู้ใจมึงจะไปหาแฟนกูจะแว้นให้เสียวถึงลำไส้เลย
เบาๆพี่โอ้ โอ้ ติ๊งนอง มาแล้ว
อืม
อยู่นี
อยู่ไหน่
นี่มองตรงๆนี่อือ
อืม
มาจากกรุงเทพแวะแคนาดา
เฮ้ย
เพื่อเอาตุ๊กตามาให้ที่ขอนแก่นแต่พี่เขาแว้นจนหัวฟู
อืม เออหัวฟูเลย
พอดีพี่เขาขับเร็วหน่อยนะ <laughs> ได้ผมทรงใหม่เลยทรงขัดใจพ่อไม่ตามใจแม่ ไม่ใช่เตรียมแค่ตุ๊กตามาให้นะวิวเล้งยังเตรียมพิซซ่าเจ้าเก่าจากกรุงเทพมาให้ไปแวะแคนาดานิดนึง สามเดือนเลยมาถึงนี่ เต็มใจให้นะเนี่ยผู้หญิงอาจจะไม่ชอบกินมันเพราะกินแล้วมันจะอ้วนใช่ไหมล่ะวิว เฮ้
อืม
ยคาปากเลย
ไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่หรอกค่ะ
เชื่อเชื่อแล้วอือ
ว่าแต่เรื่องอยากพิสูจน์ความรักให้วิวได้เห็นไหมล่ะ
โอ้โห tropical seafood ปลิวมานี่เลยได้สิจะทำยังไงบอกมาทุกอย่างได้หมดเลยนี่
ไม่ยากทำอะไรให้เหมือนวิว
โอ้โหให้มูมาเหมือนกันใช่ไหม
อย่างนี้ กินให้เหมือนกัน
ได้เลยได้เลยให้มันทุเรศพอกันจะได้รักกันได้
อย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุด เร็วเร็วเร็วอย่าให้ช้าอย่าช้าให้เหมือนวิวเป๊ะเลย
ทุเรศทุเรศดีมากเลย ยอมรับว่าประทับใจโคตรๆเลยแหละครับ
แต่วิวประทับใจกว่ากับของขวัญที่เล้งนำมาให้
ชโยมีแฟนแล้วเว้ย
เบาๆบ้านกูร้าวหมดแล้ว
ขอโทษครับขอโทษ
ดีใจเหมือนกัน ที่เล้งก็มีความรู้สึกเดียวกับเรา หลังจากนั้นทุกเทศกาลเล้งก็จะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ให้วิวตลอด
ในที่สุดก็ครบรอบวันที่เราคบกันนะคราวนี้มาช้าไปอีกนิดเพราะไปขึ้น Korea Airlines แวะไปเกาหลีอยู่สามวัน แต่ก็ยังมาทันมาช้าดีกว่าไม่มาจริงไหม
ยิ่งนานวันเล้งก็พิสูจน์ให้วิวได้รู้ว่าวิวเลือกคนไม่ผิดค่ะ และทุกครั้งที่เราเจอกันเราก็มีกฎไว้ว่าเราต้องพิสูจน์ความรักให้ทุกคนเห็น
ด้วยการ มุมมาม มุมมามมุมมาม
มันไม่เคยกินข้าวหรือไง
ครับครับครับ
สงสัยที่บ้านไม่เคยให้อาหาร
ของชิ้นเนี้ยเล้งอยากจะให้วิวเก็บไว้ดีๆนะ มันแทนทุกสิ่งทุกอย่างของเล้ง แทนความในใจของเล้ง อ๋อที่สำคัญเนี่ย มันใช้ฟังเพลงได้ด้วยนะ ลองฟังดูสิ แล้ววิวจะรู้ว่าเล้งน่ะรักวิวแค่ไหน
แง่ว
ผมได้แต่หวังว่าวิวน่ะจะชอบของที่ผมให้ ซึ่งดูจากใบหน้าของวิวแล้วคงซึ้งกับเพลงเพลงนั้นมากเลยล่ะครับ
อืมซึ้งซะ
ความรักของเราสองคน อาจจะไม่ใช่ความรักที่หวือหวา อาจจะไม่ใช่ความรักที่ทันสมัย แต่เราสองคนก็พอใจครับที่ได้มีความรักแบบสร้างสรรค์ เป็นความรักที่คิดดีทำดี และที่สำคัญเป็นความรักที่ทำให้พ่อแม่ของเรามีความสุขครับและหลังจากเราไปทำบุญที่วัดแล้วเราก็มาให้อาหารนกจรจัดอีกครับ นี่ฮะนกจรจัดครับ อืม อืม
อืม
เป็นไงบ้างวิวเดินทั้งวันเหนื่อยแล้วสิ
ไม่เลย วิวได้อยู่กับเล้งวิวไม่รู้สึกเหนื่อยเลยล่ะ
จริงเหรอ
จริง
งั้นวิวช่วยอะไรเล้งหน่อยได้มา
อะไรอ่ะ
คือเล้งเหนื่อยโคตรเมื่อยเลยเฮ้ยขอบคุณวิวมากเลยวิวเหมาะกับคำสามคำทนอึดถึกเล้งเลือกคนไม่ผิดจริงๆเลยโอ้ยโดนใจมากๆเลยวิวจ๋า ลืมภาพเมื่อกี้ไปให้หมดนะครับมันเป็นมุกของหนังน่ะกลัวไม่ขำนะครับ แต่ความจริงก็คือผมขอสัญญากับคุณพ่อและคุณแม่ว่าผมจะขอดูแลวิวตลอดไปครับ อ๋อและขอแก้ตัวนิดนึง คือความจริงเราทานข้าวกันสุภาพเรียบร้อยมากครับ จริงๆครับ ขอบคุณนะครับ
จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จักยิ่งรักเธอหมดใจ ยิ่งรักเธอหมดใจ